รถเจ็ดที่นั่งภาษาอะไรถูกกว่าราคาออกใหม่ไป สี่แสน จริงๆครับ สี่แสน บาท และสามารถออกรถกับเราในรูปแบบดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลย อนุมัติไวภายใน สามสิบ นาที ต้องดูคันนี้ครับ กับ MU-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate Two Wheel Drive คันนี้มาเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เรามาดูกัน
พบกับกอริลล่าคาร์โชว์รูมรถยนต์มือสองมาตรฐานใหม่ในทุกช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถที่ค่าตัวออกใหม่เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พัน ที่ยังไม่รวมค่าสีเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้าง แต่ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ถ้าใครดูจบคลิปนี้แล้วจองเลยเนี่ยแน่นอนครับประหยัดกว่าออกใหม่ไปได้ สี่แสน ตัวนี้นะครับเป็น MU-X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งใครที่ออกใหม่ก็คงได้จ่ายแพงกว่า แต่ถ้าเราออกรุ่นนี้ประหยัดกว่าเห็นเห็นสิ่งที่ได้มาอาจจะต่างกันเล็กน้อยครับท่านผู้ชม แต่เทคโนโลยีที่เขามีให้ยังคงจัดเต็มไว้เหมือนเดิม ตัวนี้เป็นไฟ bi-beam projector ทำไมแมนถึงบอกว่า bi-beam จริงๆ เขาจะใช้เป็นว่า Isuzu แอล อี ดี Lighting ต้องบอกก่อนว่ามันคนละคำพูดแต่ออปชั่นแบบเดียวกันเลยครับ ไฟสูงไฟต่ำเขาอัดไว้อยู่ในลูกแก้วโคมเดียว ทีนี้ตามมาด้วย Daylight ครับ คือหนึ่งเลยนะ คันนี้เวลาวิ่งกลางวันเนี่ยโคตรเท่ท่านผู้ชมเท่มากๆ เพราะว่า Daylight มันจะเป็นดีไซน์แบบก้างปลาอาจจะใกล้เคียงกับ Legender แต่ก้างปลาตัวนี้จะไม่ฉี่นะครับ และที่สำคัญเลยนะฮะตัวนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า กะระยะคืออะไรเวลาเราวิ่ง อยู่ในซอย อยู่ในกระถางต้นไม้ที่มันอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย เวลาเราอยู่ในมุมมองของคนขับเนี่ยมันสูงมันมองไม่เห็นแน่เพราะรถเราคันใหญ่มาก ตัวนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะติดตั้งมาให้ สี่ จุดครับ รับประกันไม่ชนกระถางต้นไม้ที่บ้านคุณอย่างแน่นอน ตามมาด้วยตัวด้านล่างครับ เราจะมีไฟโปรเจคเตอร์นะฮะ จริงๆต้องบอกว่าโปรเจคเตอร์ก็คงไม่ใช่ มันจะใกล้เคียงครับ มันเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ที่เป็นเนินกลมๆแบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าดีไซน์ตรงนี้สวยไหม ทีนี้เจ้าคันนี้นะครับ นอกจากความสามารถพิเศษหน้าตาที่ดีแล้วนะครับ อ่ะโอเค ฟังก์ชันการใช้งานมาครบแล้ว อย่าลืมนะฮะ คันนี้เทคโนโลยีก็จัดมาให้ไม่เคยขัดเลยนะครับ กับ ดี แม็ก แน่นอนครับว่าแบรนด์หลักเนี่ย ถ้าจะกักออปชั่นสมัยนี้น่าจะเอาแล้ว ตอนนี้ต้องจัดเต็มครับสู้กับรถเจนกันสักหน่อยท่านผู้ชม ด้านข้างเนี่ยเข้ามาพร้อมกับดีไซน์อันเรียบหรู คันนี้นะต้องบอกว่ามันไม่ใช่สายลุย แต่มันลุยได้แหละ คือนิยามของเขาเนี่ยมันมากับความเรียบหรู ดูโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ในชีวิตคนเมือง แต่หารู้ไหมคันนี้โหยมันพอๆกับ Legender เลยท่านผู้ชม ล้อจัดมาให้แบบเต็มซุ้มแบบขอบ ยี่สิบ นิ้ว เป็นล้อลายใบพัดแบบนี้ ซึ่งตัวนี้นะครับจะทำให้การขับขี่เนี่ยค่อนข้างที่จะกระชับพวงมาลัยกระชับมือมากขึ้น มากกว่าล้อขอบ สิบแปด ในรุ่น Elegance หรือ Active อะไรประมาณนี้ จริงๆ ตัว Luxury เนี่ยก็ยังได้ล้อขอบ สิบแปด อยู่นะ แต่ตัวนี้จัดมาให้แล้วเต็มซุ้ม ไม่ต้องไปซื้อ Legender ที่ออกใหม่ราคาล้านหกคันนี้มันเริ่มต้นเนี่ยหนึ่งสี่สามสี่ยังไม่รวมค่าสี แต่วันนี้มันประหยัดไปกว่าสี่แสนเหลือเพียงล้านหลักหมื่น มันคุ้มนะ เดี๋ยวเรามาดูออปชันตัวนี้กันก่อนเลยดีกว่า กับกระจกมองข้างเนี่ยมันมากด้วยความสามารถ ไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเอาไปสู้กับพี่ Legender หรือพี่ Toyota Fortuner หรอกครับ แต่ตัวนี้เขามีนี่เลย คุณไม่ต้องไปซื้อปี ยี่สิบสอง ขึ้นสำหรับแบรนด์คู่แข่ง คุณถึงจะได้ใบอ่า blind spot แบบนี้ แต่ตัวนี้เขามีมาให้แล้ว ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นมาเนี่ยตัวเนี้ยตัวท็อป Ultimate เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย เริ่มต้นเลยนะล้านสี่กว่าจัดมาให้แล้ว Blind Spot Monitor ไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี และกระจกตรงนี้ผมต้องบอกว่ามันเป็นกระจกที่ใหญ่มุมมองค่อนข้างดี แต่เสียเปรียบอยู่อย่างหนึ่งถ้าเทียบกับรถแบรนด์รองในยี่ห้ออื่นแล้วกระจกเขาไม่มีมุม curve ให้ อาจจะลำบากนิดนึง แต่พอเขาได้ blind spot มาก็ค่อนข้างที่จะเติมเต็มมุมอับหายไปทันทีครับ เวลามีไฟโชว์แบบนี้ขับง่ายขึ้น เจ้าตัวคิ้วกันสาดเขาติดตั้งมาให้แล้วนะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ เป็นของ MU-X และตัวนี้มาพร้อมกับกุญแจ Immobilizer หรือที่เรียกกันว่า Keyless Go ล็อกและปลดล็อกได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสครับท่านผู้ชม กดปุ๊บล็อก กดปุ๊บปลดล็อก โอ้ไฮโซเวอร์วังไม่ต้องควักกุญแจออกมากดให้เสียเวลาเวลาเราถือของหนักๆเนาะเจ้าตัวบันไดผมแอบชอบนิดนึง คือถ้าทำมาเป็นสีโทนเดียวเนี่ยไม่สวยเลยครับ ถ้าเทียบกับ MU-X คือไม่สวยเลย แต่ตัวนี้เขาจัดมาให้เป็นสี two-tone นะฮะ ตัวเนี้ยมันต้องเป็นสีเงินอยู่แล้ว เพราะเวลาเลอะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมองเห็นขี้โคลนค่อนข้างยาก และตัวนี้ก็จะเป็นพื้นพลาสติกหรืออลูมิเนียมสีดำค่อนข้างทนครับตัวนี้เวลาใช้งานระยะยาว เดี๋ยวเรามาดูอีกมุมมองหนึ่งด้านข้างของรถดีกว่าว่าเจ้า MU-X เวลามองเขาด้านข้างแล้ว มันจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวไปชมกันในช็อตต่อไปจ้ะ และนี่ก็คือเส้นสายด้านข้างครับของเจ้า MU-X ตัวนี้ครับ ดุดัน สูง โอ อา ใหญ่ขนาดนี้แล้วข้างในจะใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวเราต้องไปดูกันแต่ที่ชอบเลยนะ คือล้อขอบ ยี่สิบ หน้าหลังแบบนี้มันดู balance กันมาก แล้วดูด้านท้าย มันยกโด่งขึ้นนิดนึง มันดูเป็นรถ เอส ยู วี ที่แบบขับในเมืองก็ได้ ลุยก็ดีและที่สำคัญตัวนี้นะ มีขับสี่ด้วยแต่ต้องซื้อเครื่อง สามพัน นะจ๊ะ ผมว่าตัวนี้น่าจะเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป จริงๆ คันนี้ขึ้นดอยได้นะ เพราะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเนี่ยผมว่าเหลือเฟือแล้ว เราใช้งานในเมืองค่อนข้างที่จะประหยัดอยู่แล้ว มันมัน สู้อ่ะอัตราเร่งอ่ะสู้เครื่องสามพันไม่ได้ แต่ในเมืองเนี่ยเราชนะขาดเลยเรื่องความประหยัดนะฮะ แล้วเวลาออกนอกเมืองเนี่ยจริงๆอ่ะมันแทบจะไม่ได้ต่างกันขนาดแบบทำให้เรารวยขนาดนั้นนะกับค่าน้ำมันที่มันเกิดขึ้นนะส่วนต่าง ผมว่าคันนี้เพียงพอ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันดีกว่ากับเจ้า MU-X คันนี้ ผมว่ามันสวยนะ อีกมุมมองหนึ่งของคนขับรถบุคคลที่สามเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวยขนาดไหน ด้านท้ายของ MU-X ตัวนี้นะครับ ในเมื่อเขาเป็นตัว Ultimate มันต้องมีฟังก์ชันอะไรจัดเต็มให้พอสมควรครับหนึ่งเลยอันดับแรกไฟท้ายผมชอบเลยไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์แบบ T-line แบบนี้นะครับ T-line แบบนี้ก็คืออะไรหนึ่งเขาจะมีสาม layer อยู่ในไฟแค่กระบอกเดียว มันจะดูแบบมีลึกตื้นหนาบางอะไรประมาณนี้ต้องลองมาดูด้วยตัวจริง T-line ตัวนี้มันทำให้รถดูมีมิติมากขึ้น เอาง่ายๆ ราคาล้านกว่า ถ้าไม่ใส่ความสวยงามมาให้ผมว่าดูไม่ make sense แต่คันนี้เขาจัดมาให้ละและอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องความปลอดภัยนะครับ ของเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังนะครับ MU-X ตัวนี้เขาจัดมาให้แล้วตั้ง สี่ อันนะครับเซ็นเซอร์อินฟราเรดสี่อัน ยังไม่รวมกล้องมองหลังที่ติดตั้งมาให้แล้วก็มองหลังค่อนข้างคมชัด แต่อาจจะสู้ Legender ไม่ได้ไม่เป็นไรมันคนละ segment กัน แต่ผมว่ามีไว้ใช้อุ่นใจนะฮะเซ็นเซอร์กะระยะมีนะครับ ด้านล่างจะเป็นยางอะไหล่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน การเปิดฝาท้ายตัวนี้ฮะเป็นระบบไฟฟ้าค่อนข้างที่จะจ้าบเลยมีระบบกันหนีบให้ด้วยนะฮะเมื่อเปิดแบบนี้คุณรอนิดนึงรอเขาเปิดแล้วก็ยกของไป ซึ่งเบาะด้านท้ายเนี่ยเราสามารถพับให้มันราบไปได้เพิ่มที่เก็บของสัมภาระเพิ่มเติมนะฮะสำหรับ MU-X ตัวนี้ และเดี๋ยวเราไปดูกันว่าความสวยของ MU-X คันนี้ภายในห้องโดยสารมันเหลือขนาดไหน แต่ว่าก่อนจะไปเดี๋ยวจะลอง test ระบบนี้ให้ดูก่อนที่เขาเรียกกันว่าระบบ safety ของฝาท้าย กดแบบนี้เลยถ้ามีลูกเล็กเด็กแดงนะฮะนี่ ใช้แรงยื้อนิดเดียวคือมันจะหยุดเลย อันนี้คือระบบ safety ของฝาท้ายหรือที่เรียกกันว่าระบบกันหนีบนั่นแหละนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันระหว่างข้างนอกกับข้างในอันไหนจะกินใจท่านผู้ชมมากกว่า และจะกินใจพี่แมนขนาดไหนนั้น ตามไปชมกันเลยครับ กลัวจะขึ้นลงยากจังเลยท่านผู้ชมก็ MU-X คันนี้มันเป็นรถยกสูงไง มันเป็น พี พี วี ที่แบบยิ่งกว่ารถ crossover อีกทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะขึ้นภายในยากไหม สมมติเราเจ็บข้อเข่าเราเป็นผู้สูงอายุ เราเป็นเด็กตัวเล็กโอ้โหจะปีนทั้งทีบางทีก็มีเลื่อนกันบ้างไม่ต้องห่วงครับ ตัวนี้มีที่จับให้อันดับแรกหนึ่งตำแหน่งแรกเลยนะ และอีกอันหนึงตำแหน่งที่สองฮะนี่ค่อนข้างแข็งแรงเลยท่านผู้ชม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามตัวประตูนะฮะเราจะเห็นถึงนี่เลยไฟ Ambient Light นะฮะตัวนี้นะฮะมันจะมีเฉพาะในรุ่น Ultimate ขึ้นไปเท่านั้นนะฮะเพิ่มความสุนทรีในการเดินทางยามค่ำคืนนะฮะสำหรับไฟ Ambient Light ตรงนี้แล้ววัสดุตัวนี้ก็จะเป็นหนัง สีน้ำตาล และตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะฮะลายหนังนะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาขึ้นดูดีกว่าครับ กับการจับ ราวแบบนี้เออขึ้นลงได้ไม่ยากนะ แต่อาจจะต้องใช้แรงแขนช่วยตัวเรานิดนึง เจ้าตัวเบาะ Coolmax นะครับภายในเนี่ยจะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะ เดี๋ยวลองนับดูก่อน จะมีทั้งหมด สี่สีแล้วกัน ต้องบอกว่าสี่สีเลยนะสี่สีมีสีอะไรบ้างหนึ่งเลยสีน้ำตาลแบบนี้แหละเขาเรียกว่าชาโมอมส้มอ่าโดยประมาณนะ เพิ่มความหรูหราให้กับห้องโดยสารนะครับ มาพร้อมกับสีดำ Black Piano ของคอนโซลด้านหน้า สี metallic หรือสีโครเมียมมีตัวนี้มีสีโครเมียมด้วยแล้วก็เป็นสีดำด้านตามวัสดุที่เป็นหนังดำเนาะอ่ะมาเรามาเริ่มกันทีละส่วนกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับการเป็นผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยคุณสบายแน่นอน เพราะว่าตัวนี้นะครับมีเบาะไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับทั้งคนขับก็ปรับไฟฟ้าข้างคนขับก็ปรับไฟฟ้าด้วยเช่นกัน ตัวนี้นะครับหน้าจอเนี่ยเรามาดูกันนะ หน้าจอผมชอบมากเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ สิบ นิ้วเลยนะ ตัวนี้รองรับ Android Auto Apple CarPlay และที่สำคัญมี Navigator มาให้พร้อม แต่ต้องสำหรับรุ่น Ultimate ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ถึงจะมี Navigator แต่จริงๆ ผมมองว่าผมไม่ง้อนะ เพราะถ้ารองรับ Android Auto Apple CarPlay แล้วอ่ะ ตัวนี้เสียบสาย ยู เอส บี ปุ๊บ มันก็ขึ้นเลยเหมือนกันนะครับ สามารถใช้ Navigator จากโทรศัพท์ได้ด้วยเช่นกัน อาจจะไม่จำเป็นมากเท่าไหร่ แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือนี่ เวลาเราเป็นผู้โดยสารนะฮะหนึ่งเลยเจ้า Ultimate ขึ้นไปมีเคล็ดลับดีๆมาให้ หรือเขาเรียกว่า Easter egg ตัวนี้นะฮะมีเขาเรียกว่าช่องใส่แผ่น ดี วี ดี มาให้ต้องสำหรับ สำหรับอะไรสำหรับ Ultimate เท่านั้นจะมีช่องเสียบ ดี วี ดี มาให้ คุณสามารถที่จะ ใส่แผ่นฟังเพลงได้ เพราะว่ารุ่นอื่นแทบไม่มีเลยนะ ต้อง Ultimate เท่านั้น แล้วตัวนี้ก็จะมีกล่องเก็บพวกโทรศัพท์อะไรเล็กๆน้อยๆ พวกสายชาร์จอะไรอย่างนี้ก็เก็บได้นะสำหรับเก๊ะตอนบน และเก๊ะตอนล่างตัวนี้มีนี่เลย คู่มือ Book Service เตรียมมาให้พร้อมเลยนะครับ ส่งมอบทีไรลูกค้าสบายใจทุกทีเพราะมีคู่มือจัดเต็มมาให้ ยังไม่พอในเก๊ะแอบบอกว่ามีไฟให้ด้วยนะสำหรับเวลาใช้งานตอนกลางคืนหาของหาอะไรไม่เจอเขามีไฟเล็กๆให้สำหรับในเก๊ะนะฮะอ่ะเรามาต่อกันเลยนะครับ กับตัวนี้หน้าจอขนาด สิบ นิ้วทำอะไรได้บ้างกล้องมองหลังค่อนข้างชัด Android Auto เชื่อมต่อค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็มันเป็นจอเหมือนรถทั่วไปแหละ รถสมัยนี้ก็มีกันหมดแล้ว ทีนี้ตามมาต่อด้วยระบบแอร์นะครับ รถคันนี้มีแอร์สองฝั่งเขาเรียกว่า Dual Zone เฉพาะตอนหน้านะจ๊ะ ตอนหน้ามี Dual Zone ให้เอาคนขับร้อน ข้างคนขับหนาว คุณปรับอุณหภูมิได้ตามใจชอบเลย มีปุ่ม control แอร์ด้านหลังมาให้ด้วยสั่งการต่างหาก ยังไม่พอด้านล่างนะครับ มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี มีอะไรอีก มีช่อง เอ ซี Power Outlet มาให้ มีสัญลักษณ์ไฟเตือนนะครับระบบ Airbag ทำงานหรือไม่ทำงานนะครับ ซึ่งตัวนี้นะคะ เวลาเราใช้คาร์ซีทเนี่ยให้สำหรับน้องๆหนูๆเนี่ยสำหรับเบาะหน้านะ เราจะสามารถเปิดประตูออกมาได้อย่างนี้ แล้วฝั่งฝั่งตัวด้านในเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าอ๋อตัวนี้นี่เห็นไหมตรงนี้นะครับ มีที่เสียบเพื่อปิดระบบ Airbag สำหรับ Passenger ด้านหน้าด้วยนะฮะเอาไว้เวลาใส่คาร์ซีทของน้องๆหนูๆเกียร์ automatic มี sequential ให้ที่หัวเกียร์นะจ๊ะ มีระบบควบคุมทางลงลาดชันติด traction control มีปิดเปิดเซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลังให้ด้วย เวลาใครรำคาญเนาะเวลาขับขี่ในเมืองเนี้ย เวลามอไซค์วิ่งผ่านน้องก็ร้องแล้วนะครับ แต่ว่าเปิดไว้ใช้แล้วอุ่นใจดี รถ การสูญเสียทรัพย์สินเกิดเกิดการอุบัติเหตุเล็กน้อยมันก็ทำให้เราเสียเวลานะเปิดไว้เหอะพี่จะได้ไม่ชนเขานะครับมี auto start stop ให้ด้วยสำหรับ MU-X ตัวนี้มี auto start stop ให้ ตามมาต่อด้วยตัวเบรกมือเปลี่ยนเป็นแบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะฮะจะรีเกนเดอร์ยังเป็นคานยกอยู่เลยนะ ตัวนี้มีออโต้โฮมาให้ใส่แก้วกาแฟได้ สองอัน ตัวพนักพิงแขนนะครับไม่สามารถปรับระดับเดินหน้าหรือถอยหลังได้ แต่ว่ามันก็ทำมาระยะมาให้พอดีแล้วแหละ มันเอาไว้พิงอะเนาะอาจจะสู้พวกแคมรี่พวกซีวิกไม่ได้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ที่เก็บของนะครับ ก็สามารถเก็บของได้ประมาณหนึ่งผมถือว่าโอเคอยู่ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะ Coolmax เทคโนโลยีไม่เก็บความร้อนสำหรับ MU-X โดยเฉพาะและซึ่งเบาะพวกนี้นะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่ม D-Max เกรด แซด พี ขึ้นไปหรือเกรด M ขึ้นไปแล้วด้วยถึงจะได้เบาะ Coolmax แบบนี้ เอาง่ายๆ ถ้าคุณไม่ใช่ตัวท็อปเราไม่ได้นะจ๊ะพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังดีไซน์ สาม ก้าน มีโครเมียมให้ด้วยแบบนี้ แล้วก็ฝั่งขวานะครับ จะมีระบบเขาเรียกว่า Cruise Control คันนี้มีระบบเบรกออโต้มาให้เวลาคันข้างหน้าเบรกฉุกเฉินกัน รถคันนี้เราเบรกให้ออโต้เลย และมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่เรียกกันว่า Adaptive Cruise Control ให้ด้วยนะจ๊ะ เออ นะ ผมชอบวงฝั่งซ้ายนะเขาจะเป็นปุ่มควบคุมมีเดีย ด้านหลังพวงมาลัยฝั่งซ้ายตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ตัวหน้าจอนะครับก็จะเป็นหน้าจอประมาณนี้เลยนะฮะฝั่งซ้ายวัดรอบฝั่งขวาวัดความเร็วตรงกลางเป็นจอแสดงผลนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันการเปิดโหมดระบบปลอดภัยต่างๆ ไฟเลี้ยวนะครับ เปิดแบบ one touch ไฟหน้าเปิดปิดออโต้และที่สำคัญตัวนี้ผมแอบเห็นนะฮะนี่เลยมีปุ่มปิดเปิดฝาท้ายไฟฟ้าให้ด้วยและที่สำคัญ ผู้โดยสารตอนหน้ามีช่องใส่แก้วกาแฟให้ต่างหากด้วยนะ รวมสิริแล้วนะสิริรวมเลยนะ ใส่แก้วน้ำได้สี่ใบเต็มๆเลยกับตัวนี้เอาเรามาดูกันข้างบนอีก ตัวนี้นะฮะเป็นกระจกตัดแสงแบบออโต้นะฮะสำหรับตัวท็อปขึ้นไปนะถึงจะได้ และตัวนี้ที่ใส่แว่นตาคล้ายๆกับพวก D-Max เลยครับ ไฟตัวนี้เป็นไฟส่องแผนที่แอบมี ambient light ตรงนี้ให้เวลาส่องสว่างยามกลางคืนนะครับ เรามาดูกันนี้ดีกว่าเขาเรียกว่าเป็นจุดตายเลยนะครับสำหรับรถอเนกประสงค์ ที่บังแดดไงครับอ้าวทำไมต้องเป็นที่บังแดด รถ เอส ยู วี บางรุ่นบางคันในปีเก่าๆก่อนหน้านี้ ไม่มีกระจกมาให้นะจ๊ะโอ้มันไม่อรรถประโยชน์ทีนี้เรามาดูกัน มีให้ไหม มีให้ นี่เลยจ้าบเลยนะฮะ คือผมไม่กล้าแกะ ก็คือรู้ว่าเขามี เพราะว่าซองพลาสติกของเดิมยังติดตั้งไว้อยู่เลย ถามว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใหม่ขนาดไหนก็ใหม่ชนิดที่แบบว่า ก็ยังดูแลกันอยู่อ่ะ ดูแลดีด้วยนะฮะ อ่ะ MU-X ตัวนี้ค่อนข้างน่าใช้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารตอนหลังกันดีกว่าครับ ว่าเจ้า MU-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate คันนี้นะครับ มีออปชันอะไรมาให้มั่ง ในขณะที่เราเป็นผู้โดยสารไป let's go ห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ค่อนข้างที่จะขึ้นลงแอบจะลำบากเหมือนตอนหน้าเลย แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะจ๊ะ ตัวนี้นะครับ ระหว่างเสาบีเขาจะมีคานจับมาให้ และด้านบนก็มีมาให้อีก เอาง่ายๆ ถ้ายกตัวเองแขนข้างเดียวไม่ไหวก็ยกมันสองข้างซะเลยสิครับ ขึ้นลงแบบนี้เลยสองเก้าจบ อ่ะปรับเซตตัวนิดหน่อย แต่การนั่งห้องผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่ารถมันสูงกว่านะ เพราะว่าเบาะคู่หน้าเนี่ยมันปรับสูงต่ำได้ไงแต่ตัวนี้มันคงที่ตลอดเลยนะครับ และด้านหลังนะครับก็ยังมีลำโพง tweeter นะครับติดตั้งมาให้สองอันเลยนะฮะแล้วก็ด้านล่างมีลำโพงเสียงทุ้มมาให้ ambient light ยังมีมาให้เหมือนเดิมจ้ะนะครับส่วนตัวเบาะตัวนี้ถามว่าปรับพนักพิงได้ไหมเดี๋ยวลองเล่นดูก่อน ปรับพนักพิงอ่ะได้เออเออเออนอนได้ดีเลยค่อนข้างดีเลยนะฮะการปรับพนักพิงตัวนี้นะครับแล้วก็โซน legroom headroom นะครับผมว่าตอนนี้ผมสูงเกือบร้อยเจ็ดสิบแล้วสูงร้อยแปดสิบผมว่าไม่เสียหายเลยที่จะนั่ง MU-X คันนี้สบายสบายนะครับแล้วก็มีพนักพิงแขนมาให้ตัวพนักพิงแขนเนี่ยเขามี Easter egg มาให้อีกแล้วโอ้โหของเล่นโคตรเยอะท่านผู้ชมตัวนี้นะฮะเพียงแค่คุณกดปุ๊บนี่ไม่ใช่ช่องใส่แผ่นซีดีนะจ๊ะแต่เป็นช่องวางแก้วน้ำนะฮะอ้าวเก็บได้แบบนี้อันนี้ประทับใจอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่พนักพิงแขนครับแต่ว่าเป็นตัวนี้ที่ห้อยถุงแกง เออจริงเวลาไปเที่ยวบ้างมีอะไรบ้างเราจะมาใส่ซองข้างประตูมันก็แทบจะไม่มีให้ห้อยมันซะเลยท่านผู้ชมอันนี้ตอบโจทย์นะฮะการใช้งานจริงๆเนี่ยมันควรจะมีตัวนี้ก็จะมีช่องเสียบ ปลั๊กไฟบ้านเออจริงท่านผู้ชม ช่องเสียบปลั๊กไฟบ้านแต่ต้องบอกก่อนว่าใครที่ใช้ปลั๊ก สามรูหรือสามตาที่มีสายดินอย่างเงี้ยครับอาจจะใช้ไม่ได้นะจ๊ะคุณต้องเป็นช่องเสียบขั้วบวกขั้วลบเท่านั้นนะครับขอบอกก่อนแต่กระไรก็เถอะตัวนี้ยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับมาให้ถึงสองช่องสำหรับการชาร์จไฟแท็บเล็ตชาร์จไฟโน้ตบุ๊กหรือโทรศัพท์ของท่านแต่ต้องบอกก่อนว่าเป็น ยู เอส บี นะครับไม่ใช่ Type C นะจ๊ะนะตัวนี้เอาการนั่งโอเคแล้วอะไรโอเคแล้วด้านหลังที่เก็บของเยอะแล้วเราไปดูกันว่าคันนี้ feeling การขับราคารถหลักล้านกว่าเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ช็อตต่อไปจ้ะ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง test drive กันบ้างดีกว่าครับว่าเจ้ารถ พี พี วี จากค่าย Isuzu มีอะไรดีกับเขาบ้างนะครับค่าตัวก็อาจจะสู้ Legender ไม่ได้ แต่เรามาดูกันผมว่าหนึ่งเลยอันดับแรกนะครับเข้ามาแทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องคือค่อนข้างเงียบทำออกมาดีอ่ะเก็บเสียงดี การเซ็ตเบาะการอะไรก็คือเป็นเบาะอบกระชับรองรับแทบจะทุกสรีระดีกว่านะครับตัวเล็กตัวใหญ่ตัวกลางอะไรแบบไหนนะฮะค่อนข้างดีแล้วก็หนึ่งตำแหน่งการวางแขนพนักพิงเท้าแขนแบบนี้ออกแบบมาได้ลงตัวคือไม่ต้องปรับอะไรเลยสามารถใช้งานง่ายสตาร์ทรถ ใส่เกียร์ D และปลดเบรกมือตัวนี้ก็สามารถไปต่อได้เลยนะครับคันนี้ต้องบอกว่าเลขไมล์เนี่ยเพียงแค่สี่หมื่นกิโลเท่านั้นและเป็นรถมือเดียวนะฮะ ช่วงล่างขอบยี่สิบถามว่ากระดาษด้างไหม ล้อมันแข็งอยู่แล้วแต่ว่าช่วงล่างเขาค่อนข้างทำมาซับแรงกระแทกได้ดีมาก พวงมาลัยกริบมือครับเขาเรียกว่าหนังกริบมากเลยเป็นเหมือนหนังหมูป่านะฮะเดี๋ยวเราลองมา test อันนี้ตกหลุมก็อาจจะกระด้างนิดนึงแต่ว่า Legender กระด้างกว่าครับ เพราะตัวนั้น High Performance จริงๆ แต่ตัวนี้มันคือมันเป็นเหมือน City Car ในคราบรถใหญ่นะฮะ เครื่องยนต์ พันเก้าร้อย ประหยัดน้ำมัน ที่สำคัญมี Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ ผมชอบนะ เนี่ยใช้ได้เลยนะฮะ ตอนนี้เราใช้เกียร์หนึ่งอยู่ คือไม่ต้องไปใส่เกียร์สปอร์ตอะไร คุณสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะ เกียร์ตัวนี้ เดี๋ยวลองดูซิ การใช้งานไฟเปิดปิดออโต้ blind spot มีให้กระจกมองข้างค่อนข้างโอเค มันได้แนวสูงแนวต่ำ แต่ไม่ได้แนวกว้าง เขาเลยมี blind spot มาเติมเต็มให้ มันไม่มีมุม curve นะ กระจกด้านข้างตัวนี้ กระจกมองหลังก็ตัดแสงนะครับ การขับขี่ถามว่าโอเคไหม ก็โอเค ทีนี้เรามาลองดูการถอยหลังรถคันนี้กันบ้างดีกว่าครับ ใส่เกียร์ปุ๊บนี่นะ เจ้าตัวกล้องมองหลังนะครับ ถามว่าชัดไหมชัดในเวลามีแสง แต่ตอนกลางคืนก็อาจจะมี noise บ้างนะครับ แต่ที่ชอบอย่างหนึ่งมันจะมีตารางแปรผันตามวงเลี้ยวนะฮะ ซ้ายขวาเห็นไหมท่านผู้ชมนะครับสำหรับคนที่ขับใหม่ๆเนี่ยก็จะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครขับเป็นอยู่แล้วแทบไม่มองเลยก็มองหลังเพราะตัวนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้นะฮะเออค่อนข้างขับสบาย วงเลี้ยวแคบนะ นี่เห็นป่ะเมื่อกี้เราขับใกล้ๆกับต้นไม้เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าทำงานได้ปกติเลยนะฮะถามว่ามีอะไร ที่ไม่ชอบบ้างสำหรับตัวนี้ อืม มุมอับไม่มีเลยนะเสา A เสา B ไม่มีเลยมันมองค่อนข้างใกล้แต่ว่านิดเดียวนิดเดียวท่านผู้ชมถ้าสมมติว่าเรามีอะไรตัวนี้เล็กๆนะสำหรับกระจกมองข้างนะมองบังนิดไม่เห็นเลย Fortuner เขาจะเห็นมากกว่านะครับข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเขาก็เลยมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ไงเออตัวนี้โอเคอยู่ นะครับสำหรับแอร์เย็นไวนะครับเราไม่ต้องพูดถึงเครื่องเสียงเขามาดีอยู่แล้วนะครับ Isuzu ทำดีไม่ต้องเรียกร้องอะไรเลยเขาก็จัดให้ไม่เคยขาดนะครับส่วนผมชอบอย่างหนึ่งนะฮะที่ปัดน้ำฝนตรงนี้ นี่นะฮะมันจะมีเขาเรียกว่าฉีดน้ำจากตัวก้านปัดน้ำฝนเลยนะไม่เหมือนรถรุ่นอื่นนะฮะเห็นไหมมันจะไม่จ้าไม่ฟุ้งไม่สากเลยนี่ตัวนี้เขาทำมาดีเออ อ่ะเอาเป็นว่าการ test drive วันนี้ผมว่า เพียงพอแล้วแหละ เอาไว้ให้เจ้าของคนใหม่เขาได้ไปดูแลต่อแล้วได้ขับอย่างจริงจังผมกล้าการันตีครับรถคันนี้ช่วงล่างดีเหมือนเดิมเป๊ะป้ายแดงยังไงวันนี้ไม่ต่างกันใครสนใจก็เดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นรายละเอียดดอกเบี้ยค่างวดและการดาวกันในช็อปต่อไปสำหรับตอนนี้ขับสนุกก็โอเคอยู่กับ MU-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate หนึ่งจุดเอ็ด คันนี้ครับ
ผมค่อนข้างประทับใจนะครับกับ MU-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate Two Wheel Drive ในปี ยี่สิบเอ็ด คันนี้ครับ ตอนแรกคิดว่าตัวล้อขอบ ยี่สิบ น่าจะมาพร้อมกับความกระด้าง ไม่เลยครับ ตัวนี้มาพร้อมกับความนิ่มนวลแม้ล้อจะใหญ่ขนาดขอบ ยี่สิบ แบบนี้นะครับ และที่สำคัญ Handling ค่อนข้างดี ระบบความปลอดภัยจัดให้มาค่อนข้างเต็ม เอาอย่างว่าแหละค่าตัวก็อยู่ที่ล้านสี่อะเนาะ เออ แต่ว่าวันนี้นะครับกอริลล่าคาร์เนี่ยเขาก็ไม่ได้ขายแพงขนาดนั้น เราจะมาหั่นราคากันครับท่านผู้ชม ระหว่างออกใหม่ล้านสี่แต่กับเราตอนนี้เหลือล้านหลักหมื่น คุณจะประหยัดไปได้มากกว่า สี่แสนบาท จริงๆครับ สี่แสนบาท และสามารถออกรถกับเราในรูปแบบดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลย อนุมัติไวภายใน สามสิบ นาที ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ยังไม่พอลูกค้าสามารถทำดอกเบี้ยพิเศษได้ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ทำได้ โอ้โห อะไรจะเงื่อนไขดีขนาดนี้ เรามีใบการันตีให้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องคุณภาพของรถคันนี้นะครับ ได้ ห้า ดาวเต็ม ไม่มีชนหนักจมน้ำกรอไมล์หรือไฟไหม้มา เป็นรถแท้ๆ ไม่มีตัดต่อตัวถัง เพราะฉะนั้นการซื้อรถออนไลน์ก็สามารถอุ่นใจครับ เพียงขอใบการันตีจากเรา เราส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ฟรี และส่งมอบรถสไลด์ออนให้ฟรีถึงหน้าบ้าน ทุกการบริการไม่มีการเก็บเงินนะครับ ใครสนใจ MU-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้สีดำสวยๆ หล่อๆ ล้ำๆ เจอกันได้เลยที่โชว์รูมกอริลลาคาร์หรือถ้าใครสนใจ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ของดีอยู่ไม่นาน เพราะฉะนั้น จองกันมาได้เลยสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ